<laughs> มาตลาดไม่จะจืดเราถือ ตลอดตลาด
แตกต่างกับตลาดปากช่องบ่พี่น้องเบิ่งไปนำกันเด้อ มีหยังแตกต่างกับตลาดปากช่องเฮาบ่
นี่สบายดีกล้อง
ตลาดใหญ่ๆเนาะ บ่เคยพอจักเทื่อเลยบ่เคยตลาดใหญ่
ตลาดขายแนวกินพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันพี่น้องมีหยังเป็นตากินบ่หรือจังใดเนาะเฮาก็แบบหากนมาพี่น้องเอ้ย หากนมาเป็นรอบสองพี่น้องจ้า
บ่
อืม
แอฟริกา
อ๋อแล้วก็ซื้อหาซิคนกันบ่ก็เฮ็ดขาวหรือว่า เฮ็ดขาวก็เฮ็ดบัวคนกันบ่ เอาแต่เฮ็ดขาว เฮ็ดขาวได้หลาย ห้าสิบ
อืม ตลาดคือบ่อันนะ
ผัดตัวจะเฮ็ดเกลือนะมันหนักบ่ได้หลาย
อืม อืม โลหนึ่งเท่าใดก็เฮ้ย
สี่ขีดห้าสิบ
โอ้ยสี่
โลหนึ่งแสนสาว
หอมปลาแดกได้อยู่ทางใดเนาะ <laughs> อืม หอมปลาแดกด้วยซั่นย่างอันนี้ อืมปลา อันนี้คือตลาดเซโนพี่น้อง ตลาดเซโนเนาะ
ไปกับคืน กับคืนไปคุณเลยบอก
ไปพูดเลยแล้ว
ไม่ใช่สปานะ
ยังเลือกสิน งามได้อเฮ้ยพื้นที่เต็งแลน่ะเนาะ แต่ว่าแพงแพงว่ะพื้นหนึ่งพันปลาย พื้นหนึ่งพันปลายว่าว่าสินงามอะไรพื้นนั่นนั่นแพรมันนิ่มนิ่ม
จับน่ะ
แพรนิ่มแล้วก็นักนุ่งไปตาสิม่วนอะไร
พื้นไม่จับน่ะ
เออ
คือกับที่จะเยอะ
ปลาโถแม่ อืม อืมยายกำลังสิซื้อหยังเนี่ยมาเบิ่งนำกันพี่น้อง <laughs> แรกๆว่าสิอยู่ลายมือแม่จื้นสุขภาพร่างกายบ่แข็งแรง ก็เลยให้มาเอาไว้เนาะ เพิ่นก็ ไม่เมื่อยไม่หยังอะไร นั่งดนก็บ่ได้ ก็เลยให้ลูกมาเอาเนาะอยู่กับ คือว่าสุขภาพร่างกายเนาะอดอยู่อดนอนแน่บัด มาปฏิบัติธรรมบัดเนาะได้ เพิ่นได้อดข้าวอีได้กินแต่ ซ้ำแต่ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนแลงก็คืออดแบบนี้ สุขภาพร่างกายบ่อำนวยเนาะ ก็เลยได้เมื่อก่อนกำหนดพี่น้องเอ้ยยังอีกสองมื้อปกติ
เอายังนะสาวซีดบ่ควยงัวบ่
ป่ะแม่ อืม
ซีนแห้งบ่ยาย
โอ้ยฮ้อนเนาะตลาด เออฮ้อนนะเลย เป็นได้ได้สินผู้ละจักพื้น ผู้ละซอง
มีเมาสองก็ได้
<laughs> เออไปออก
ไปไปออกไปหาซื้ออะไรก็เมื่อนะเหาะ
เออฮ้อนฮ้อนไปไปไป
กินน้ำเย็นๆเดี๋ยวกินน้ำ
ย่างแม่ พักกันย่างย่างย่างออกพากินน้ำเย็นๆแล้วก็เมื่อ นั่ง ไป
เอาบ่ที่เนาะที่น้อยเอาอยู่บ่ ที่
โอ้ยเอาเฮียงแม่บ่เอาก็อย่าไปไป
ซื้อกันนะยาย หน่อไม้อันนั้นเด้อหน่อไม้ทงอันนั้นเด้อ เออสาวพันแม่แซ่บแล้วนอนเนี่ย นอนแน่ยาย
ปุ่นขาหมู
อืมปกตินี่ตลาดนี่มียามมื้อแลงบ่คือว่าแนวใด หรือว่ามีตลอดเลย บ่แบบว่าขายแนวกินหั้นนะแบบว่าคนหลายๆหั้นนะ
เออตลาดแรงน่ะ
เออตลาดแลงเนาะเฉพาะว่าคนอยากเงียบๆหั้นดิ
เออเหาะทำดินเขาเขาเลยนะ
เออ
ไปโลดตลาด
บ่ได้ค่อยมาเด้ก็เลยอืม ถามเขาเจ้าตลาดเงียบๆคนคือมาซื้อของก็คือแบบยามแลงตลาดแลงเพิ่นว่า วันนี้มันเป็นวันอะไรพี่น้องมาเต็มอยู่หน้าห้านขายรถเลยบัด <laughs> อ่า มาเจอ <laughs> ไปทาง ไปทางใดยังมาเจอกันอยู่ <laughs> ไปทางใดยังมาเจออยู่ อันนี้บนเขาเจ้าขายรถไถเด้อพี่น้อง รถไถหงสีเนาะหงสีเขาหงสี เออ สิพากันมาออกรถไถนะตอนนี้เนาะ <laughs> เป็นรถจักรดีว่ะเด้ ป้าเขาเจ้าขายหมักปะหมักตาลนะนะ ป้าโถ
ตอนงามนะ
อื
เอาบ่
ม
เอาเราไปกิน
ธงขายนั่นได้ก็
สิบห้าพัน
อืมอืมมันมีสองถุงสิบสามสิบพันกีบ
แบบว่าธงอันนี้เบิดนี่สิบห้านะ
สามสิบ
เออ
นี่ถุงหนึ่งสิบห้าพัน
โอ้สิบห้า
หน้ามึงก็มีไปถิ่มที่เราต้อง
เอออยู่หน้าก็มี <laughs> ซื้อก็ซื้อแนวแปลกแน่มาซื้อหมักตาลอยู่ในหน้าตัวเองก็มีว่าติ บ่ได้ซอยดอกไอ้อืม
อืมไทย
อู้ยรถไถผมดูเขาจะออกใหม่
ใหม่เลย
เป็นแผ่นป้าด รถอีแต๊กพี่น้องเอ้ย
ตรงอะไรฮะ
มาพี่มาเจอเคยใหม่พี่น้อง เพิ่นอัน มาเวียกเนาะเฮาบัดมาลัดแม่ยายจื้นเลยมาลัดกันอยู่ตลาดเซโนพี่น้องเอ้ย เมื่อนำกันบัดนี้ขี่รถใหญ่ แม่แก้มบุ๋มมา
แก่มาอยู่บ่ได้
บ่ได้แก่ ใส่รถจักรมาบ่ แก่มาอยู่กับแก่
แม่ยายจื้นกาเนยนั่ง
แก่ว่าง่ายไป ตามแจมเมื่อบ่
<laughs>
ตามนี่นะ
แม่น
นอนเหือแต่กระแตนนะเนยกันนะแม่ใหญ่ก็เหือแต่เหือแตน
บ่บ่ซื้อเอาเงินมาใส่เอ่ย อยู่พุ่นเด้ หมองติ๊บเข่าพุ่นแล้วหมองซื้อน้ำอ้อยพุ่นแล้ว
ใช่ ยัง ยังตามมันมาซื้อรถไถแม่ แม่มีรถไถ
ยังบ่เห็น อยากบอกกินไหม
บ่แถมผ้าห่มอยู่บ่
ไข่หงไข่ห่านเบิ่งอีหล่ะ
ถ้าคนสิเห็นหน้า บ่เห็นกะเอาไปใช้เมียนบ่ได้บ่พอดีอ่ะเอิ้นเด็กน้อยช่วย
โลกออกมาอีหยัง
กับใครแน่เขามีรถไถเนาะ
เจ้ากิน บ่บ่บ่
เด็กแถวนั่นแหละ
ให้เลยนะก้อนหนึ่งถ้ามันสิเอา เอาเลยล่ะมึงสิเอาตัวนี้
กินเด้อขึ้นรถแล้วบ่ได้กินได้
เดี๋ยวจะได้ไข่หนกันห่านเดียว
มันสิ
สงสัยแล้วแก่แล้วทั้งเทิง
แม่เฒ่าก็ซื้อถุงเดียวเนาะแม่เฒ่าก็เนาะ ถุงเดียวเมื่อเผา
บ่เราใส่รถจักรมา
ฮะ
ไอ้ล่ะ
เออใครแน่เลยมันหักแดดน่ะได้เหือลายกระเดียกระดอ
มือนี่ซื้อยังมือนี่นะ
เออมาแม่ อ้อยตัวนี้ได้อยู่บ่
ฮะยังอันนี้ฮะ
ปลูกใหม่
จะเก็บเอาสิจ้า
กูนำ ไฟใหม่หมดไฟใหม่หมดแล้วก็ยังต้นในหนาเอื้อนไม่นานในรับสามหันแล้วก็ได้แต่ต่อมันได้เฮ็ดละ
แม่ป่าที่เจ้าจะกินยัง
ปีสิมา ปีสิมาพุ่นละ เออสองพันก็ปลูกใหม่บ่
ซื้อในงา
ลบปีสิมา
ซื้อในงานไปเฮ็ดหยังแม่
เมื่อไหววาน
เมื่อไว้หวานโอ้
จะลงถึงก็เลยกำมันถูกเงินนะ
<laughs>
แล้วก็ลูกมันสิมาตั้งโรงงานต่างหากมันนะว่าแม่เอื้อนนั่น
เงินเพิ่นก็ใส่ถุงยางได้เงินเพิ่นก็ได้
สาม
แล้วบัดลงว่า
มาเห็นแล้วก็แม่ก็
น่ะไปวี่ถิ่มซะ
เออก็ตัวนั้นแหละที่
พอถุงขยะ
<laughs>
แต่คันว่าเพิ่นให้เช่าแล้วเช่าต่อ
พอถุงขยะคำหมาก็วิ่ง
แต่ข้าวพอเพิ่นยังล่ะเพิ่นดูแลเพิ่นแย่งดินให้เพิ่นเด้
เว้าเรื่องผ้าถุงนี่อยู่อยู่เซโนงามเนาะ
อืม
ตลาดปากช่องเฮาบ่งามมีแต่แบบเดิมๆเก่าๆโอ้มันแพงมาแล้วจังมาอีกแม่เอ้ย
ไปซื้อเอาเนี่ยได้มาเลยจ้ะ อืมมันอะไรก็มาอีกก็ได้เนาะนั่น โอ้คือจะดูมาก
ห่วยมีโอกาสหักมาเนาะเออ
อยากมีเนาะ ที่นายส่งของสงกรานต์ก็มาได้
อืม เจ้าสิเฮ็ดหยังเนาะนี่กำลังสร้าง
ตลาดที่กันหมดจากแล้ว
เออ ป้าแดดแหมมาเลย
ตลาดใหญ่
อืมตลาดใหญ่จักซอยใดเป็นซอยใดแต่ว่าเขาไปเนาะโคตรฮ้อนเนาะฮ้อนนะเดียโลอืม
จักรจันทร์เด้อแม่ขนุนกระป๋อมเด้อ
ตลาดดงพี่น้องมาฮอดตลาดดงแล้วตลาดดงเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องจ๋าป้าของป่าเนาะหลายอเลียลออืม
แม่แคนบ่
ป้าถูกขายในใดคือแพงแท้
แพงนะอีกคนชื่อกับแพงเลยค่ะ
อืม
อันนี้มีเจ็ดสิบโตต่อห้าสิบพันร้อยโตต่อหกสิบห้า
อืม แมงแคงนี่จักโตนี่
อันนี้ยังมีสี่สิบโตต่อห้าสิบพันเอาซื้อกับโตละพันแล้วไม่เห็นเท่านั้นอันนี้มีเจ็ดสิบโตละสาว
อื ม โดยโดยเดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อน <laughs>
โต๊ะกันยังเลย
อืม
อันนี้ห้าสิบพันนี่แสนหนึ่ง
อืมเลาะเบิ่งเลาะเบิ่ง
จักจันเด้อ
โง่เอาก็ไปสิเลย แต่ยาน
จักจันแม่งขนูนเด้อจ้ากระป๋อมก็มีเด้อกระป๋อมกาเด้อ
อืม จักจั่นพี่น้องเต็มเพียบเลยเพียบเพียบเลยพี่น้อง
เสียขี่ให้แล้วเรียบร้อยชื่อน้ำเขา
พี่ อืมแมงแคงนี่นะนี่นี่นะแมงแคงเขาเจ้าขายนะได
แมงแคงใครอยากหาแมงแคงข้ามนี่แมงแคงใครก็อยากได้แมงแคง
แม่งอีหยังบ่เนี่ยนะบ่
เฮานี่
จิโร่จิโร่
เฮ้ยสิหล่อ
จิโร่จีนายเออแมงจักจันอ่อน
เออจักจั่นอ่อน
นางมันนี่นางจักจันนี่พุดเอา
<laughs> เออมันเป็นหูบ่หรือมันเป็นอะไร
ไม่บ้านอะโคมันหูกับโค
เออหูนางจักจักจั่นนี่หูเกี้ยงๆน่ะอยู่แถวเหงาไม้บ่หรือว่าแนวใด
มันอยู่ในขี้ดินเลยแล้ว
อยู่ในที่ดินเนาะ
เออบ่เคยขุดจักเทื่อ
มันอยู่ในเหมาไม้ อะไรมันก็ขึ้นมาห้องมันต้องแก่มันขึ้นมาห้องนี่
อืม
โตมันแก่มันก็ขึ้นมาแล้วก็ห้องมันยิงจัก คือเฉพาะครัวเลยอ่ะ
อืม
อืมเออบ่วะเออบ่มีบ่มีแก้ว ทิพย์อันนี้มันอยู่เลยมันก็ทิพย์
เอ้ย
มาเสร็จแล้ว
<laughs>
ปิดใหม่ๆนะเทพ
อะยัง
อ่อนทงหาซิ
อืมมีจักโตก็
ถ้าเป็นสี่สิบแล้วกันนะแปดสิบ
อื
หาสิบพันคือกัน
ม อืมอืมเอาเอาเนยมาแต่ทางไหนวะ
เอาละแม่มาตามแก้วไม่ได้มีได้ไก่ที่เบิร์ดเลยนี่
อันนี้เด้จักโตอันนี้
ตัวนี้แสนหนึ่งอันนี้เก่าสิโต
โอ้แพงแท้
จานเท่าไรเนี่ย
ก็เอา เก้าพันกีบเช้าสามถ้วยหาสิบเอาปนกันก็ได้
จักจั่นเออฮอด
เอาขวมาให้
ห้าสิบอยู่แต่ว่านี่
ตัวนี้มันสี่สิบอย่างวะ
สี่สิบบ่
เออ
ร้อยหนึ่งเท่าไรหกสิบห้าวะ
แม่แม่แม่กินทุกแล้วเขาขัวแล้วเขา
แม่ค้านี่เนาะ
เขาซื้อได้กำไรนะหาโตนี่แต่เขาซื้อมา
อืม
ว่านี่บ่ได้พอกันว่านี่คนหาทงละหาสิบ
ให้เราใส่ถุงให้ อืมอืม ได้แต่แปดสิบนี่ได้น่ะสองถุง
บ่อยาก
แสนหนึ่งอันนี้บัตรเก้าสิบโตต่อ
เอาอีก
บ่ฮอดได้เก้าสิบ
ฮอดจะบ่แม่ค่ะ
ฮอ
โอ้ยคือน้อยเองเนี่ย
น้อยเออฮอดแล้ว
แปดสิบโต มันแสนหนึ่งนะแปดสิบเอออันนี้พวกเงินทอนเราก่อน
แปดสิบบ่แน่ เอา ตรงนี้ดีกว่าซั่น
เออทำกันเอาตรงหน่อย
เออ
สองสองกำห้าสิบบ่ได้บ่
แมงไหม้เดียวบ่
สองขีดหาทิพ
สองขีดห้าสิบ
อืม
สองขีดหาทิพเฮาชื่อน้ำข้าวผัดผัดบ่ได้เสียขี่มันบ่ได้
โอ้ย
บ่ได้บ่ได้ เสียขี่เอามากระไรแม่ผูขี่โผมันบ่ได้นะ
<laughs>
เฮ้ยหาที่พัน กันขีดสามสิบมาได้สาว
จักตูน
แม่นี่พอ
สี่สิบโต ติ๊กติ๊กมาขีดมาขีดอะไรแล้วแน่ติ๊ก
โทรหาอะไรบ่แม่เขานะ อู้จะเพิ่นไปใส่
ติ๊กกิโลเด้ มันได้แต่ขีดสามสิบ
แม่จะสิเอายัง
ขี่โผมากิโลมันก็
เอาเลยได้หนึ่ง
เเอาสองแล้วเจ้า
เออเมื่อกินอยู่เฮือนพุ่นละ
โอ้ยเอาไปกินลิ้นเลย
บ่เบิดดอกห้าสิบพัน
เออติ๊กแน่ๆติ๊ก
แม่แม่นี่ดิ
เอาน้ำออกให้ได้บ่เออ
เอาหน้าหมอ จักจันบ่เลยยัง
ฮึฮึ
จักจันทอดบ่เป็นตะกินนอนบ่
เสียขี่จันว่ามันได้นั่งบ่ได้บ่ได้เห็ดผู้สังนี่
อืม อืม
อันที่มันก็ท่อขวดแล้วมันบ่จะเพชร
<laughs> เราให้ซิมบ่
เออของเนี่ยมันเหี่ยวออกอะเด้
เท่าไรก่อนนี่
คือบ่เอาขวดยังไง บ่เฮ็ดนี่
สามถ้วยห้าสิบได้เนาะ
จานเท่าไรเฮ็ดนี่
อืม
ทอนเงินให้เราก่อน
ไปไปลูกไป
เฮ้ย
ฝากเงินไว้
บ่ไปค่ะ
<laughs> เป็นอะไร
สองถ้วยห้าสิบก็ได้เฮ้ย
<laughs> เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้าสบายดี <laughs> โอ้ยมาจนจากเบิด ทุกคนเลยพี่น้องเลย โคตรโพ